ป้าก็ถักเท้าสองข้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะทำตรงที่เชื่อมเท้านะคะ เชื่อมเท้าเสร็จเราก็จะถักเป็นลำตัวขึ้นไปเลย ตรงส่วนนี้จะเหลือแค่ตัว X ตัว A แล้วก็ตัว V นะคะ เราจะถักตามแพทเทิร์นไปเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเราเชื่อมขา ป้าจะเชื่อมให้ดูก่อนนะคะ เอาขามาติดกัน อันนี้คืออีกข้างหนึ่ง อันนี้คือข้างหนึ่งนะคะ เวลาจบเนี่ยก็จะจบเป็น X คาไว้แบบนี้ แล้วป้าขอดึงล็อกไหมไว้ทีนึงนะคะ ป้ากลัวหลุดกลัวไม่ค่อยชินจบคา X ไว้นะ แล้วป้าก็เอาไหมมาพาดไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอตอนจะขึ้น เชื่อมขานะ เราก็ จับขาอีกข้างหนึ่งมา แล้วเราก็จะเชื่อมหลักนี้เลยค่ะ แทงที่หลักนี้เลยนะคะ หลักติดกันนี่แหละ แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงผ่านเลย เดี๋ยวป้าขอเก็บปลายอันนี้ไปด้วย ดึงผ่านขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นหลักหนึ่งขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเกิดเป็นหลักหนึ่งขึ้นมา ป้าพาดไหมไว้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็นับไปอีก 15 หลัก นับไปขาละ 15 หลักนะคะ 2 เราก็นับไปเลยค่ะ ก็คือลงทุกหลักนั่นแหละ ขาเรามี 15 หลักอยู่แล้ว เราก็คือลงไปทุกหลัก 3 4 ก็จะมีปลายไหมเล็ดลอดออกมาเดี๋ยวค่อยจัดการนะคะ 5 6 7 เดี๋ยว หลักที่ 7 ไม่หมด 8 9 10 11 12 เอามือล็อกติดกับโต๊ะไว้ <laughs> กลัวตกกล้อง 13 14 15 นี่นะคะ มันก็จะมาจบหลักที่เริ่มต้นนั่นแหละ หลักที่ตอนจบแล้วป้าล็อกไว้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เห็นมุม เห็นปมที่ล็อกไว้ไหม นี่นะคะ ก็คือหลักสุดท้ายนั่นแหละ อันนี้ก็คือหลักที่เราพาดไหมไว้ก็คือติดกันเลย หลักติดกัน เสร็จแล้วเราก็มาลงอีกขาอีกข้างนึงนะคะ อันนี้คือหลักที่ ดึงรอหอพาดไหมไว้นะคะ เราก็ลงหลักที่ติดกันนั่นแหละ อันนี้คือหลักนี้ใช่ไหม เราก็ลงหลักนี้ติดกัน แล้วก็ขยับไปค่ะ 2 3 4 5 ที่ชะงักไปไม่ใช่อะไรนะ ดูกล้อง <laughs> สำรวจกล้อง ดูแสง ดูอะไรบังอะไรหรือเปล่า แล้วก็ดูว่าตกกล้องหรือเปล่า 7 8 ใช่ไหม 9 10 11 12 13 14 หลักสุดท้าย ก็คือหลักเริ่มต้นที่จะเอาไปเชื่อมนั่นแหละ 15 ครบ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะ แถวต่อไปมันก็จะมาขึ้นเริ่มต้นที่แถวที่เราพาดไหมไว้นั่นแหละ หลักที่เราพาดไหมไว้นั่นแหละ เป็นหลักที่1นะคะ ก็ดูแถวต่อไปเชื่อมขาเสร็จแล้วแถวที่9 6 xv 6 xv ก็คือมันจะไปเพิ่มตรงช่วงสะโพกนะคะ เพิ่ม v ตรงช่วงสะโพกตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ตรงด้านข้างสองข้างนะคะ เชื่อมเพิ่มตรงสะโพกสองข้าง คราวนี้เราก็ถักตามแพทเทิร์นไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 ส่วนใหญ่จะยากแล้วก็จะติดกันเฉพาะตอนเชื่อมขานั่นแหละ พอเชื่อมได้แล้วใช่ไหมติดกันแล้วเราก็แค่ถักตามแพทเทิร์นไปเลยค่ะ แล้วก็ 1V 6x 1V แล้วก็ 16xV 16x มันก็จะข้ามมาฝั่งนี้มา V ไว้ฝั่งนี้นะคะ 16x ก็คือเราถักมาเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนสมัยที่ป้าถักป้าจะไม่ค่อยได้นับ ป้าก็จะถักมาจนถึงสะโพกอีกข้างหนึ่งแล้วก็เพิ่มเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มาถึงสะโพกอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ V V เสร็จ ก็ถักอีก 6x นะคะ ก็ 1 2 เนี่ย 1 2 1 2 3 4 5 6 มันก็จะมาจบ แถวที่หลักสุดท้ายพอดีนะคะ ก็ถ้าจะพาดไหมกลับไปกลับมาอีกก็พาดแล้วก็ถักค่อยๆถักไปนะคะ ต่อไปแถวที่ 10 ก็จะเป็น 8xv 8x มันก็จะมาจบแถวนี้ละ แล้วก็ v ไว้ แล้วก็ 14x มันก็จะมาจบตรงนี้ก็ v ไว้อีกนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ส่วนตัวนะคะ ตรงนี้มันจะไม่ยากแล้วนะ